มาพร้อมกับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแม่ปุ้ยอยู่ข้างนี้
แอลกอฮอล์เพื่อความ มั่นใจทุกคน
มั่นใจไหมลูกวันนี้
ค่ะ
มั่นใจค่ะ
ไม่ได้มาประกวดนะวันนี้
<laughs> มั่นใจทุกวันค่ะ
วันแพรวเป็นไงลูก
ตื่นเต้นดีวันนี้จาก Miss Universe Thailand กลายมาเป็นกรรมการนางสาวไทยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
นะคะเพราะอะไรเพราะพวกหนูมันผ่านจุดเนี่ยเดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะต้องมายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมน้องด้าอยู่ไหนมาหรือยังพี่พันฟ้าอยู่ไหน
กำลังแต่งตัวกำลังจะมาค่ะ
จะบอกว่าหนูผ่านมาแล้วเนาะไอ้จุดที่ต้องเดินมารายงานตัวเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่เคยมาถึงจุดนี้อ่ะบอกไปเลยว่า อ่ะความรู้สึกเป็นไงแอนซีก่อน
วันนั้นเป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆค่ะ คือไม่รู้ว่าจะ expect อะไรใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่รู้จักหลายๆคน ก็เข้าใจว่า เข้าใจอะค่ะ เข้าใจค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วในฐานะรุ่นพี่เนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำรุ่นน้องไหมคะ
แอนคิดว่าการที่ไม่มีประสบการณ์นะคะ มันเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราโชว์ความ real ของเราได้ง่ายขึ้น แล้วเป็นตัวตนของเราเอง แอนก็เหมือนพี่แพรวพูดอะค่ะ real เป็นตัวของทุกคนเอง แล้วก็เชื่อว่านั่นจะ shine ใช่ค่ะ
สำคัญมากเนาะไม่ว่าจะคุณจะเป็นใครอ่ะคุณต้องเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดหรือทั้งหมดแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยความราบรื่นด้วยตัวของคุณเองนะคะเอาละค่ะงั้นนั่งประจำที่ค่ะนั่งประจำที่เลยนะคะ
สำคัญค่ะ โอเคค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ ค่ะ